ไปเล่น น้ำที่ไหนมานี่ เตรียมหยอกกัน ทึบ ศึกชิงกระป๋องยามเช้า ไปไหนไปไหนฮึบฮึบ มาแล้วเจ้าไก่ป่า มาแล้ว เช้าเช้าก็มาแล้ว ตอนเย็นก็ ออกไปข้างนอก บ้าน ถังทองมานี่ถังทอง ไปเล่นกระป๋องไป ไหนกระป๋องกับถังทองอยู่ไหนนี่อ่ะนี่ นี่นี่นี่อ่ะ ไป ให้หมอบมา เตย เตยมานี่ เตย หากินหญ้ากันอยู่ นี่หมอบมาเลย หาอะไรลูก เปื้อนนะถังทองอ่ะถังทองเปื้อนกับเขานะ ลอง ลอง ลองนี่แล้ว ที่เก่าเวลาเดิมหญ้าต้นเดิม ชอบกินหญ้าต้นนี้เหลือเกิน ไม่รู้หญ้าพันธุ์อะไรเดี๋ยวไปดูก่อน เห็นเขามากินทุกวันเลยหญ้าเนี่ย นี่ฮะ หญ้าอะไรเอ่ย ไอ้ฮึบฮึบฮึบ ไม่มี มานี่เร็ว เรียกจะมาไหมตอนนี้ดูเขาไปวิ่งเล่นกันไปโยกบ้าพลังกัน ถังทองมา ถังทองเรียกง่ายอยู่ถังทองมาอ้ายไปไหนแล้ว สงสัยเรียกไม่มาคราวนี้ บ่อนี้ก็เขียวๆหน่อยตอนนี้ยังไม่ได้ล้างบ่อแต่ปลาคาร์ฟตัวใหญ่เริ่มตัวใหญ่แล้ว